การเคลมศิลปะวัฒนธรรมไทยของกัมพูชาอาจจะเป็นการสูญเปล่า เมื่อผลลัพธ์สุดท้ายไม่เป็นไปตามคาด ล่าสุดมีการวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศว่ากัมพูชากำลังเผชิญกับวิกฤตการท่องเที่ยวในระยะยาว หากรัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาบางอย่างได้ เศรษฐกิจของกัมพูชาขึ้นอยู่กับ 4 อุตสาหกรรมหลักได้แก่ เกษตรกรรม การผลิตเสื้อผ้า อสังหาริมทรัพย์และการก่อสร้าง และการท่องเที่ยว ซึ่งอย่างหลังถือว่าเป็นตัวชูโรง และแหล่งรายได้หลักของประเทศไปแล้ว เพราะอุตสาหกรรมหลักอื่นๆกำลังอยู่ในช่วงขาลง ทำให้บอกได้ว่าเศรษฐกิจกัมพูชากำลังพึ่งพาภาคการท่องเที่ยวเป็นหลัก แต่แหล่งรายได้สำคัญนี้กำลังจะพังทลายลงไป ความพยายามของชาวกัมพูชาในการเคลมศิลปะวัฒนธรรมของไทย นอกจากจะเป็นการพยายามลบล้างปมด้อยที่ถูกดูหมิ่นดูแคลนจากชาวโลกมาโดยตลอดแล้ว พวกเขายังคาดหวังว่าการเดินตามรอยไทยก็น่าจะช่วยทำให้ผู้คนจากทั่วโลกให้การยอมรับและหันมาสนใจประเทศแห่งนี้มากขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว เพื่อที่จะได้สัมผัสศิลปะวัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในประเทศ ไม่ต่างไปจากวิธีการที่คนเกาหลีใต้เดินตามรอยญี่ปุ่นในทุกฝีก้าวมาในอดีต เพียงแต่มีหลายปัจจัยที่ทำให้เกาหลีใต้หลุดพ้นจากการเป็นประเทศที่ยากจนได้ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เกิดขึ้นกับกัมพูชา เมื่อ Radio Free Asia สื่อต่างประเทศที่เกาะติดสถานการณ์ต่างๆในกัมพูชานำเสนอบทความว่ากัมพูชากำลังเผชิญวิกฤตการท่องเที่ยวในระยะยาว หากรัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์และการฉ้อโกงที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางภายในประเทศได้ ผู้สังเกตการเตือนว่าภาคการท่องเที่ยวของกัมพูชาจะได้รับผลกระทบในระยะยาว หากรัฐบาลฮุนมาเนตล้มเหลวในการควบคุมการค้ามนุษย์ การหลอกลวงทางออนไลน์ แต่ยังคงพยายามปฏิเสธการรายงานข่าวของสื่อต่างประเทศเกี่ยวกับการแพร่กระจายของอาชญากรรมในกัมพูชา คำเตือนดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกระทรวงที่เกี่ยวข้องยังคงปฏิเสธการรายงานข่าวทางโทรทัศน์ของเกาหลีใต้เกี่ยวกับเหตุการณ์ลักพาตัวกักขังหน่วงเหนี่ยวชาวเกาหลีใต้เพื่อให้ทำงานผิดกฎหมายเมื่อไม่กี่วันก่อน ซึ่งรัฐบาลเขมรได้ออกมาปฏิเสธว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง ผู้สังเกตการมองว่าการออกมาปฏิเสธในทันทีของกระทรวงการท่องเที่ยวและกระทรวงที่เกี่ยวข้องขาดการสอบสวนที่ละเอียดถี่ถ้วนเกี่ยวกับการแพร่กระจายของข้อมูลทางอาชญากรรม การค้ามนุษย์และการฉ้อโกง ว่าเป็นการให้ข้อมูลที่เป็นเท็จซึ่งส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและชื่อเสียงของกัมพูชาไปทั่วโลก วอนชานลอตผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและการปกครองระบอบประชาธิปไตยกล่าวกับ Radio Free Asia เมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาว่ารัฐบาลของฮุนมาเนตต้องกล้ายอมรับความจริงเกี่ยวกับอาชญากรรมที่กำลังเกิดขึ้นในกัมพูชาทุกวันนี้มากกว่าที่จะปฏิเสธให้มันผ่านไปเพียงเพื่อให้หลุดพ้นจากข้อกล่าวหามันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องแสดงเจตนารมณ์ในการให้ความร่วมมืออย่างแข็งขันกับฝ่ายเกาหลีใต้เพื่อยืนยันความถูกต้องชอบธรรมของการดำเนินการระดับชาติ ชาญลอตมองว่าวัฒนธรรมในการตอบโต้หรือปฏิเสธของรัฐบาลจะทำให้กัมพูชาเสียหายมากขึ้นเพราะชาวต่างชาติแม้แต่ประชาชนของประเทศที่เป็นมิตรกับกัมพูชาเองเชื่อในการนำเสนอของสำนักข่าวต่างประเทศมากกว่า ชาร์ลอตระบุว่าเพื่อนต่างชาติทั่วโลกของเขาไม่เชื่อการตีความจากฝั่งของนายฮุนมาเนตเพราะการค้ามนุษย์และการฉ้อโกงในกัมพูชายังคงเพิ่มขึ้น การโฆษณาหลอกลวงให้เหยื่อเข้ามาทำงานก็ไม่ลดลงแต่อย่างใด ความไม่ปลอดภัยในกัมพูชาไม่สามารถรับประกันความไว้วางใจจากนักท่องเที่ยวได้ คำกล่าวอ้างดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่กระทรวงการท่องเที่ยวออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปฏิเสธการออกอากาศทางโทรทัศน์ของเกาหลีใต้เกี่ยวกับกรณีที่พลเมืองเกาหลีใต้ถูกลักพาตัวไปทำงานอย่างผิดกฎหมายในกัมพูชา ซึ่งรัฐบาลของนายฮุนมาเนตเรียกร้องให้สถานีโทรทัศน์เกาหลีใต้แก้ไขข่าว ข่าวนี้ยังได้รับความสนใจจากชาวเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก และมีการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวัน โดยเฉพาะข่าวการที่เหยื่อชาวเกาหลีใต้ถูกทรมานด้วยการช็อตด้วยไฟฟ้า มีผู้สนใจเข้าชมคลิปนี้เกือบ1 ล้านคน ซึ่งเกาหลีใต้มีนักธุรกิจที่เข้าไปลงทุนในกัมพูชาเป็นจำนวนมาก และในระดับรัฐบาลเองก็มีความสัมพันธ์ทางการทูตที่แน่นแฟ้น อย่างน้อยก็ในมุมมองของชาวกัมพูชา กระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชากล่าวว่าการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ของเกาหลีใต้นั้นเป็นข้อมูลเท็จ และข่าวดังกล่าวทำให้เกิดความสับสนในกลุ่มของประชาชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศเกี่ยวกับกัมพูชา เนื่องจากกระทรวงมหาดไทยยังปฏิเสธการปล่อยปละละเลยของรัฐบาลที่ก่อให้เกิดการค้ามนุษย์ การกักขังหน่วงเหนี่ยว การทรมานแรงงานต่างด้าว และการบังคับใช้แรงงานที่เกี่ยวข้องกับศูนย์คอลเซ็นเตอร์ที่ผิดกฎหมาย ทั้งนี้นายเสกโสชาติที่ปรึกษาด้านการพัฒนาแนวคิดและการวิจัย กล่าวว่ารัฐบาลกัมพูชาควรคิดให้รอบคอบ เพราะปัญหาทั้งหมดนี้เกิดจากการค้นพบเองของสื่อต่างประเทศ เขากล่าวว่ารัฐบาลควรทำงานค้นหาข้อเท็จจริงที่อยู่บนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์และร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศ เพื่อขจัดปัญหาการค้ามนุษย์และการฉ้อโกงทางออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพ เพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาพบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังกัมพูชาลดลงอย่างมาก มีการศึกษาเพื่อหาข้อเสียทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับประชาชนกัมพูชา รัฐบาลจึงต้องทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพื่อไม่ให้ปัญหาลุกลามไปยังคนอื่นๆ ที่ต้องการเข้ามาทำงาน หรือต้องการเข้ามาลงทุนในกัมพูชา ดังนั้นมันจึงเป็นความเสี่ยงอย่างมากในสถานการณ์ที่กัมพูชากำลังเผชิญ ด้วยการพยายามตีความเรื่องต่างๆเอาเอง ซึ่งการตีความทั้งหมดควรอยู่บนพื้นฐานของหลักการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างได้รับการควบคุมได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ในช่วงปีหลังๆ ปัญหาการค้ามนุษย์ การกักขังมนุษย์ การฉ้อโกงทางออนไลน์ และการลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่ในกัมพูชา เกิดขึ้นมาจากการที่สื่อต่างประเทศรายงานว่านักท่องเที่ยวต่างชาติลังเลที่จะไปเยือนกัมพูชา เนื่องจากรัฐบาลอ้างว่ากำลังประสบปัญหาทางการเมืองทำให้ล้มเหลวในการป้องกันปัญหาทางด้านอาชญากรรม ผู้สังเกตการกล่าวว่าเพื่อฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวของกัมพูชา รัฐบาลจะต้องกล้าที่จะเริ่มปฏิรูป ฟื้นฟูประชาธิปไตย และร่วมกันขจัดอาชญากรรม เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและความยุติธรรมทางสังคม เพื่อฟื้นฟูภาพลักษณ์ของกัมพูชาในเวทีระหว่างประเทศ ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ไม่เพียงแค่ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์และการท่องเที่ยวของกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับประเทศรอบข้างด้วย โดยเฉพาะคนไทยที่ตกเป็นเหยื่อของคนกลุ่มนี้มานานหลายปี สร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจไทยเป็นเงินหลายหมื่นล้านบาท แต่ปัญหานี้กำลังกัดกินเศรษฐกิจของกัมพูชามากขึ้นเป็นลำดับ และขยายวงกว้างมากขึ้น การที่รัฐบาลกัมพูชาและประชาชน พยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้เกิดขึ้น ด้วยการลอกเลียนแบบศิลปะวัฒนธรรมไทย เพื่อสร้างการยอมรับให้กับคนทั่วโลก และเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว อาจจะสูญเปล่าในที่สุด เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวคนใดที่ต้องการนำชีวิตของตัวเองมาเสี่ยง กับการท่องเที่ยวในสถานที่ที่อันตราย และมีเพียงเปลือกนอกที่ดูคล้ายกับประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศต้นแบบ และมีความปลอดภัยมากกว่า ที่สำคัญกว่านั้นที่เป็นรากฐานของปัญหาที่แท้จริงก็คือ คุณภาพของประชาชน ที่ทำให้รัฐบาลที่มีข่าวผูกพันกับอาชญากรข้ามชาติมาโดยตลอด สามารถชักจูงได้ง่าย และประชาชนมักจะมีจินตนาการผิดๆว่า ประเทศของตัวเองสมบูรณ์แบบ แต่มาตรฐานระดับโลก ตามที่ถูกสะท้อนออกมาจากกรณีของการยกเลิกการจัดงาน Miss Grand International ในกัมพูชา ตามที่เป็นข่าวไปแล้ว